ครับร้านOSHINEIพระนครศรีอยุธยานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเรามีอาหารที่สดสะอาดใหม่แล้วก็ราคายุติธรรมช่วงนี้มีโปรที่ดีแล้วก็มีร่วมสนุกสอยดาวด้วยนะครับเปิดทุกวันครับยังไงเรียนเชิญทุกท่าน
ครับผม
ให้มาใช้บริการได้เลยนะครับเรายินดีบริการครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับพ่อเจตไปไหนครับ
ไปกินอาหารซูชิ
ไปกินอาหารซูชิกันไปที่ไหนรู้ป่ะครับไปที่ไหนรู้เปล่า
ที่ยา
ไปที่ร้านอ้าวไปอยุธยาโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะครับว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน ถึงแล้วนะครับที่โอชิเน่นะครับที่อยุธยา สาขาอยุธยานะครับ นี่ทางเข้าเป็นงี้เลย ป้าย บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับผม นี่มีต้นคริสต์มาสด้วย และเราได้โต๊ะแล้วนะครับเรานั่งกันตรงนี้เลย เย้ อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ บรรยากาศของโต๊ะเรานะครับโอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็ม เหมือนหิวโหยอะไรกันมานะครับเนี่ย เต็มเต็ม <laughs> อ้าวเริ่มจากเมนูนะครับชาบูก่อนเลยนี่เป็นไง มีสองช่องนะครับน้ำดำกับน้ำใสสั่งมา นี่มาเริ่มมาแล้วนะครับอาหารที่เราสั่งไปโอ้โห อาม่าล้างท้องมาแต่กลางวันแล้วนะครับอุ้ย ดูน้องพอเตนะครับโอ้โหเต็มปากเลย <laughs> กินไก่หวานคนเดียวเลยครับ6 อันเลยใช่ไหม6 อันโอ้โหเต็มปากเลยตุ้ยเลยนะครับ ของโปรดเขาเลย นี่อ้าวเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ค่อยๆเสิร์ฟกันมา โอ้โห อ้าวเทไข่เลยโอ้โห เทไข่ไปเลยนะครับน้องพอดงงนะครับไข่อะไร <laughs> นี่ปลาซาบะก็มาอีกแล้วทยอยมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหเลยเหรอโอ้โหเลยเหรอ
กินไอ้นั่นอยู่มายองเนส
นี่ชาบูชาบูนะครับผมลวกหมูแล้ว ว้าวน่ากินไหมเอ่ย อ้าวบรรยากาศนะครับโอ้โหเต็มโต๊ะเลยเต็มโต๊ะเลยนะครับนี่ อาหารดูอาหาร เต็มโต๊ะเลยนะครับ
ค่ะมาม่าวางรากฐานมั่นคงแล้ว
<laughs> มาแล้วนะครับของหวานปิดท้าย <coughs> นี่ของโปรดผมเลย ไงครับโอ้โห อร่อยจริงๆไอติมที่นี่ เหมือนย้อนวัยเป็นเด็กอีกครั้งเลย อร่อยมาก ได้อะไรเอ่ย ได้ของขวัญกลับด้วยเย้
มาที่ต้องให้คุณแม่ย่าเห็นไหม
โอ้ย